ถ้าเราไปพูดที่ไหนว่า เบาหวานไม่กินยา ทุกคนจะเบือนหน้าหนีหมดนะคะ แบบว่า มีด้วยเหรอในโลกนี้นะคะ
เมื่อก่อนเดินไม่ไม่ค่อยได้ต้องถือไม้เท้าอะค่ะเบาหวาน ความดัน ไขมัน กินยามาสิบกว่าปีค่ะ
ก็จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ มีสี่โรคด้วยกัน ความดัน ไขมัน ไทรอยด์เป็นพิษ แล้วก็หัวใจค่ะ น้ำหนักก่อนเข้าโครง หนึ่งร้อยสาม กิโล จุดมุ่งหมายดิฉันอ่ะไม่อยากเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่อยากเป็นภาระของลูกหลาน
ก็กลัวไม่มีคนดูแล กลัวลำบาก กลัวติดเตียงอะไรแบบนี้ค่ะ
ก่อนนั้นพี่ไม่เคยสนใจตัวเองเลยค่ะ คือคุณหมอบอกว่า อ่า กินยาก็กินยา เออ ให้หะ ให้ทำนู่นนี่นั่น พี่ก็ทำมั่งไม่ทำมั่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินยาแล้วมีแนวโน้มว่าจะต้องเพิ่มยาด้วย
เบาหวานไม่กินยา คำนี้มันท้าทายอะนะคะ
เป็นเวลากว่า สอง ปีแล้วที่ชุมชนสัมพันธ์ เขตบางกอกใหญ่ ถูกเลือกเป็นพื้นที่ SANDBOX ทดลองการป้องกันและสงบเบาหวาน ด้วยความร่วมมือมุ่งมั่นตั้งแต่ประธานชุมชน สมาชิกชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ ศูนย์บริการสาธารณสุข ไปจนถึงนักโภชนาการ นักวิทยาศาสตร์การกีฬา ทีมหมอและพยาบาลที่มาคอยโค้ชแบบใกล้ชิด นี่ไม่ใช่โครงการจากบนลงล่าง แต่เป็นการทำงานแบบเคียงข้างกัน โดยชุมชนเป็นผู้นำ และผู้เชี่ยวชาญเป็นคนเสริม จากรอรับบริการสู่ชุมชนจัดการตนเอง
มันเปลี่ยนจากลักษณะของ Project Base เข้าสู่การทำโครงการแบบ Community Led หรือการขับเคลื่อนโดยชุมชน ซึ่ง แนวคิดอันนี้มันเป็นแนวคิดที่จะมอบอำนาจ มอบความรับผิดชอบต่างๆ ที่ในการที่จะริเริ่มกิจกรรมริเริ่มโครงการเนี่ยให้กับคนในชุมชน ซึ่งโดยปกติเราก็น่าจะทราบกันว่าจริงๆโครงการด้านสุขภาพต่างๆเนี่ยเรามี project base มากมาย แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อเจ้าหน้าที่สุขภาพเนี่ยหันหลังกลับมาเนี่ยชุมชนก็ยังคงเหมือนเดิมกลับไปที่เดิม แต่เรามีความเชื่อว่าถ้าใช้แนวคิดของ Community Led น่ะมันจะทำให้ชุมชนเดินก้าวผ่าน การที่เราเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานนะคะจนกระทั่งมันเป็นวิถีชีวิตที่ปกติทำให้เขามีพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสมหรือพฤติกรรมเป้าหมายได้อย่างยั่งยืนนะคะ
ในหนึ่งโครงการใช้เวลา สิบสอง สัปดาห์ที่สมาชิกต้องเข้าร่วม เมื่อชุมชนปรับวิธีคิดใหม่ จากเดิมที่ต้องรอหน่วยงานมาจัดกิจกรรม กลายเป็นชุมชนทำเองได้ และทำได้ดีมาก ทุกวันพฤหัส ลานกิจกรรมเล็กๆ ถูกเปลี่ยนเป็นห้องเรียนเบาหวาน มีการลงทะเบียน เจาะน้ำตาลปลายนิ้ว วัดรอบเอว ชั่งน้ำหนัก วัดมวลร่างกาย และทบทวนสมุดบันทึกสุขภาพที่ทุกคนเขียนเองทุกวันเป็นสมุดบันทึกสุขภาพที่ถูกออกแบบให้ใช้ได้จริง ไม่ใช่เอกสารราชการ แต่เป็นสมุดที่ต้องเขียนเอง รู้สึกเป็นเจ้าของ และเมื่อถึงวันนัด ทุกคนในกลุ่มก็จะช่วยกันทบทวน
กิจกรรมในแต่ละสัปดาห์เนี่ย ก็คือหลักๆกิจกรรมหลักคือการนับคาร์บซึ่งพูดง่ายๆว่าสมาชิกที่เข้าโครงการเนี่ยเขาจะต้องมีสมุดแล้วเขาจะจดมาว่าฉันกินอะไรบ้างปริมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้แล้วในแต่ละสัปดาห์ที่เขาที่เข้ามาเจอกันเนี่ยเขาจะมานั่งล้อมวงแล้วแต่ละคนก็จะเอาสมุดออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าอาจฉันกินอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็นับกินนี่คือนับมาด้วยว่าที่ฉันกินเนี่ยคิดเป็นกี่คาบกี่คาบแล้วรวมหนึ่งวันหนึ่งกี่คาบ
เพราะฉะนั้นทุกคนในกลุ่มเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นเหมือนเป็นเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่พอเข้าร่วมกลุ่มแล้วอ่ะเขาก็จะแบบรู้สึกเหมือนได้พลังเช่นวันนี้อาทิตย์นี้เขาไปกินอะไรมาเยอะเอ้ย จดบันทึกมาซะเยอะเลยอะไรเงี้ยคนที่ในกลุ่มก็จะฉายภาพเขาว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปแล้วนะคุณกินมากเกินไปนะคุณจะมีวิธีการยังไงมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างมันก็เป็นตัวสะท้อนนะคะแล้วก็เป็นเหมือนมอนิเตอร์ซึ่งกันและกันนอกจากเป็นมอนิเตอร์แล้วยังเสริมแรงกันใครทำได้ดีเขาก็จะชื่นชมกัน
ชุมชนสัมพันธ์ดิฉันถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับเรา เราปฏิบัติต่อครอบครัวเรายังไง เราก็ต้องปฏิบัติกับสมาชิกอย่างนั้น
ใครไม่เข้าใจก็ก็บอกก็สอนกันแบบ ไปสอนที่บ้านโทรศัพท์มาหา
เราจะมาประชุมกันร่วมกัน แล้วก็มาปรึกษากัน ก็ให้ความรู้กันว่า อย่างนี้นะต้องทำอย่างนี้นะต้องนับอย่างนี้นะถึงถูกนะนับอย่างนั้นถึงถูกอะไรแบบนี้ค่ะ
ทานข้าวให้น้อยลง วางแผนที่จะลดหนึ่งกิโลเดือนแรกนะคะ
น้ำอัดลมไม่กิน
น้ำอัดลมไม่กินเยี่ยมเลยค่ะ
เรา รุ่นหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเรียกว่า เป็นทีมนักวิชาการทีมสหวิชาชีพเนี่ยลงไปทำไปนำเขาว่าเออคุณจะต้องมีการปรับพฤติกรรมแบบนี้แบบนี้คือพอจบรุ่นหนึ่งก็จะเกิดประสบความสำเร็จว่าอ่ามีคนที่เขาเห็นแล้วว่ามีคนไข้เบาหวานที่มาเข้าโครงการแล้วก็ลดยาได้จริงมีผลเลือดมีค่าที่เป็นแบบแสดงความสำเร็จให้เขาเห็นเขาก็เห็นแล้วว่าเออมันเป็นไปได้ทีนี้พอรุ่นสองเนี่ยเราเริ่มเปลี่ยนว่าอาจจะต้องให้ชุมชนชาวบ้านดำเนินการเองแล้วก็เริ่มหาตัวคนที่เป็นแกนนำ
หลายๆ คนจากที่เคยเป็นผู้ป่วยเกือบติดเตียงเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้สามารถขยับปรับเปลี่ยนบทบาท เป็นแกนนำกลุ่มเบาหวาน และแกนนำกลุ่มเสี่ยงให้กับเพื่อนๆในชุมชนได้อย่างมั่นใจ
ดิฉันก็จะเป็นแกนนำเพื่อนๆ ทำตามที่คุณหมอเคยสอน คือเราจะมาตั้งวงกันว่าวันนี้ใครทานอะไรอะไรให้มาพูด แล้วก็ถามว่าเขาจะบอกว่ากี่ขาบ ถูกหรือผิด ดิฉันก็จะแบบขออนุญาตตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบแบบพี่แบบน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เอา ที่เราทำประสบความสำเร็จไปเล่าให้เขาฟัง
บทบาทของแกนนำเนี่ยจริงๆอะแกนนำมันจะต้องเป็นคนที่มีความรู้มากกว่าคนอื่นเนาะ ถึงจะได้แนะแนะนำเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่ก็ได้จากการเรียนรู้จากโครงที่หนึ่งโครงที่สองนะคะพี่มาทำแกนเต็มๆเนี่ยแต่โครงที่สามรับฟังปัญหาของทุกคนแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของทุกคนค่ะแล้วก็พยายามใฝ่หาความรู้เข้าตัวเยอะๆเผื่อเวลาเขาใช้ถามอะไรเนี่ยก็จะได้ตอบได้อะค่ะ
แล้วก็อยากจะเป็นผู้ให้บ้าง เหมือนอย่างที่เราได้รับสิ่งดีๆจากคุณหมออาจารย์ ก็เราแล้วเราแบบมันมันดีอ่ะเราก็อยากจะทำแบบนี้กับเพื่อนๆมั่ง มันมันเป็นความภูมิใจค่ะ
เมื่อสมาชิกบางคนเข้าร่วมอย่างต่อเนื่อง นอกจากสุขภาพค่อยๆดีขึ้น ยังพร้อมด้วยความรอบรู้เรื่องเบาหวาน และการปฏิบัติตัวให้โรคอยู่ในภาวะสงบ
แล้วก็แกนนำเนี่ยเขาเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับบริการอย่างเดียวกลายเป็นผู้จัดการสุขภาพของตนเองได้ดีขึ้น
คือหนึ่งต้องปรับปรับปรับปรุงจิตใจเราก่อนค่ะ จิตใจเราว่าเราจะมุ่งมั่นยังไงพฤติกรรมเราต้องปรับเปลี่ยนการกิน การออกกำลังกายสม่ำเสมอการนอนทุกอย่างมันจะต้องสัมพันธ์กันแล้วมันถึงจะได้ผล
ถ้าตัวคนไข้คนที่ผ่านกระบวนการมาเนี่ยถ้าเขามีวินัยทำได้อย่างต่อเนื่องมากพอเออมันก็จะทำให้เขาสามารถควบคุมโรคได้
กี่ปีแล้วที่เป็นเบาหวานแล้วเผชิญอะไรบ้างกับการเป็นเบาหวาน
เริ่มมาจากพฤติกรรมการกินล้วนๆ
เป้าหมายแบบนี้กิจกรรมเราอยากจะได้อะไร พอระยะที่สามนะคะเราก็ให้เขาดำเนินการเองเลยคิดว่าเขาจะทำกิจกรรมอะไรจะเพิ่มอยากจะลดอะไรนะคะเขาก็เป็นเป็นคนร่วมกันคิดกิจกรรมเองแต่เรานะคะในฐานะของเจ้าหน้าที่ด้านสุขภาพเนี่ยก็หันหลังกลับมาแล้วอยู่กลายเป็นเขาเรียกอะไรหลังบ้านนะคะคอยให้คำปรึกษาคอย ให้ข้อมูลต่างๆ
เมื่อละแวกบ้านกลายเป็นพื้นที่เรียนรู้ คำปรึกษาและกำลังใจก็อยู่รอบตัว การจับมือสู้โรคไปพร้อมๆกัน จึงอบอุ่นและบันดาลใจ ความรู้เดิมที่เคยยากถูกทำให้เข้าใจง่าย ผ่านเพื่อนๆในชุมชนด้วยกันเอง และเมื่อใครสักคนเริ่มเข้าใจตัวเอง เขาก็จะสอนคนข้างๆต่อ นี่คือพลังของ Diffusion การแพร่จากจุดเล็กจุดหนึ่งสู่ทั่วชุมชน
ถือว่าเป็น เป็นภาพที่สวยงามเลย ต้องใช้คำว่าสวยงาม เพราะเราทำให้สมาชิกในชุมชนเราอะนะคะ จากกินยามา ยี่สิบสามสิบ ปี ไม่ต้องกินยาเบาหวาน แล้วไม่ใช่เฉพาะสมาชิกในชุมชนเรานะคะ สมาชิกที่อื่น ที่เข้ามาร่วมโครงกับเราอ่ะ ก็ ลดยาเลิกยาไม่ต้องกินยาเบาหวาน แล้วสามารถดูแลตัวเองได้อะค่ะ
ก็ลดยา ถึงสองตัวแล้วก็งดอีกสองตัว
คุณหมอบอกว่าไม่ต้องทานยาดีขึ้นน้ำหนักลง สุขภาพจิตดี แล้วก็สบายขึ้นอ่ะสบายใจขึ้นดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าชุมชนสัมพันธ์ทำได้ ชุมชนอื่นก็ต้องทำได้ค่ะ
เกิดการขยายผลขึ้นเอง ชุมชนใกล้เคียงสองแห่งสนใจสมัครเข้าร่วมด้วยตัวเอง ทั้งหมดนี้เริ่มจากจุดเล็กๆในชุมชนเดียว
มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะคะ จากรุ่นหนึ่ง ยี่สิบ กว่าท่าน รุ่นสอง สามสิบ กว่าท่าน รุ่นสาม สี่สิบ กว่าท่าน โดยที่เดินเข้ามาหาเราเอง หรือไม่ก็สมาชิกแต่ละรุ่น ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ตามมาเนี่ยค่ะ
จากที่เรามองว่าบุคลากรด้านสุขภาพนะ เป็นคนที่ต้องให้บริการต้องปรับเปลี่ยนยาต้องมีการมอนิเตอร์ติดตามทุกกี่เดือน กลายเป็นว่าเรามองมุมมองใหม่ครับ ชุมชนจะสามารถมอนิเตอร์ตัวเขาเองได้ คนไข้จะมอนิเตอร์ตัวเขาเองได้ เขาสามารถที่จะ self-care ตัวเขาเองได้ อย่างมีประสิทธิภาพ เราก็จะปรับมุมมองของการให้บริการใหม่ จากที่เป็นผู้ให้อย่างเดียว เป็นผู้ที่ต้องไปทำเรื่องบทบาทอื่นๆมากขึ้น
สิ่งที่เราต้องการคือเขาสามารถที่จะดำเนินการไปด้วยความมั่นใจ แล้วก็คิดว่าในระยะที่สามเนี่ยคนที่เป็นแกนนำหรือผู้จัดการโครงการเนี่ยเขาก็เริ่มนะคะที่จะมีความรู้สึกเป็นเจ้าของโครงการนี้ คิดเองทำเอง แล้วก็เพื่อประโยชน์ของกลุ่มเอง
เราต้องคิดว่าแบบชาวบ้านเขาทำได้คำว่าชาวบ้านทำได้หมายความว่าเขาสามารถให้ความรู้กันเองสอนกันหรือช่วยเหลือกันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านสุขภาพได้
เรื่องราวของชุมชนสัมพันธ์บางกอกใหญ่ทำให้เราเห็นว่าการป้องกันและสงบเบาหวานเกิดขึ้นจริงได้เมื่อชุมชนเป็นเจ้าของการเปลี่ยนแปลง